สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศฝนตกตกทางเมืองไทยเด้อจ้ะเด้อ เป็นภาพวิดีโอที่ว่า ลูกหลานที่ทางบ้านเพิ่นส่งมาให้เนาะจ้ะเนาะตอนฝนตกค่ะ ได้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาก็พอได้เซาคิดฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกแฮงหลายค่ะ น้ำโหงเต็มหนึ่งคาเนาะจ้ะเนาะ ทั้งลมทั้งฝนนะจ้ะพี่น้อง บ่ ตกแบบนี้เป็นตาชื่นใจนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่ได้ตกแต่โดนแล้วว่าซั่น เขาบ่แม่นตายไปสองรอบแล้วติพู้น มันแล้งหลายปีนี้ว่าซั่น เบิ่งบรรยากาศฝนตกค่ะ ทั้งลมทั้งฝนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ บ้านเฮา บ่ได้กลับแต่โดนแล้ว เบิ่งอันนี้ก็หลังฝนตกเนาะจ้ะเนาะหลังฝนเซาตกแล้วน้ำก็โหง เบิ่งค่ะ น้ำโหงเบิ่งโหงเต็มไทย โหงเต็มทงนาเลยจ้ะเบิ่ง ขัง ขังอยู่อั่น เดินบ้านก็ขังเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ เห็นบรรยากาศคิดฮอดบ้านเฮาหลายจ้ะ โอ้ยเสียงฟ้าแม่มาเป็นตาย้านแท้แม่นบ่ ค่ะเนาะเบิ่ง กบก็ฮ้องเขียดก็ฮ้องเนาะจ้ะเนาะ น้ำท่วมสวนแล้ว สวนนั่นพี่ชายเนาะจ้ะเพิ่นมาปลูกกันบักม่วงบักหุ่ง ไว้ถ้ากินเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้เอาบรรยากาศ ฝนตกแบบบ้านๆมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ได้เบิ่งไปนำกัน คนอยู่ทางไกลก็พอได้เซาคิดฮอดบ้าน ส่วนนี้ก็เป็น ผัก ผลไม้ที่พี่ชายเพิ่นปลูกของเพิ่นไว้เนาะจ้ะเนาะบักม่วง บักหุ่งเนาะจ้ะบักหุ่งก็ดกดกคิดถึงเฮาอยู่พี่เมืองนอกแล้วจะมาเป็นแพงแท้บุนี่ กิโลหนึ่งก็เลย อยู่บ้านก็จนสิได้เตะทิ้งพู้นล่ะค่ะมันหลายหลาย หาผู้สิกินก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ เอาคลิปแบบบ้านๆเฮามาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost.
There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else.